ค่ะ
อ่ะมาดูเรื่องของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมมั่งอันนี้ของกพนะฮะรู้จักไหมก.พ.ค.
ค่ะ ค่ะ
กพ.ค.เนี่ยเคยใช้บริการไหมฮะ
ไม่เคยค่ะ
ถ้าใช้แสดงว่าคุณมีปัญหาก
<chuckles> ไม่เคยค่ะ
พคคือคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมคือเวลาเราจะร้องทุกข์อะไรต่างๆเนี่ยเช่น ผู้บังคับบัญชาออกให้เราทำคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
ไม่มอบงานให้ทำอันนี้ไม่ค่อยมีใครร้องหรอกอาจจะชอบ
ค่ะ อืม <chuckles>
ประวิงเวลาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้รับประโยชน์อะไรเนี่ยอะไรแบบนี้ผิดคุณธรรมเราก็ไปร้องที่ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมได้สั่งย้ายโดยไม่เป็นธรรม
ค่ะ อืม
อยู่ดีๆย้ายผมไปอยู่ที่อื่นย้ายผมไปอยู่ที่โน่น
อืม ค่ะ
ผมก็อุทธรณ์คำสั่งตรงนี้ได้นะฮะต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมครับเมื่อวานนี้คุณวรวิทย์สุขบุญประธานคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมหรือกพคครับก็ได้แถลงครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย คณะกรรมการเนี่ยมีเรื่องที่ดำเนินการเนี่ยอยู่หลายเรื่องแล้วก็ได้มีแนวทางครับในการขับเคลื่อนให้เรื่องต่างๆพิจารณาให้แล้วเสร็จตามแผนปฏิบัติงานที่วางไว้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาโดยแต่ละองค์คณะเนี่ยจะมีการทบทวนแผนปฏิบัติการกำหนดแนวทางในการให้มันเร่งรัดปฏิบัติงานเป็นไปตามแผนและแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานจัดลำดับความสำคัญของเรื่องและบริหารจัดการภายในองค์คณะทำงานเป็นทีมรวมทั้งสนับสนุนจาก หน่วยงานต่างๆทุกมิตินั่นเองนะครับส่วนเรื่องร้องทุกข์ที่น่าสนใจมีหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นร้องทุกข์เกี่ยวกับการแต่งตั้งรักษาราชการแทนปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลำดับที่1หรือแม้แต่เรื่องของหน่วยงานราชการอย่างกระทรวงมหาดไทยที่มีร้องทุกข์เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายจะพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนดครับ